ครับกามื้อนี้ครับการเดินทางนะครับมาอีกเที่ยนึงครับของลานจำมะฮ้อนเจริญยนต์ครับพี่น้อง ที่จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับ อ่ามื้อนี้ก็มาฮอดมาถึงอีกแล้วครับ นี่ก็รถสไลด์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะครับโอ้ขยาย ขยายสถานที่บักอย่างคักเลยพี่น้องขยายสถานที่หม่องจอดรถอย่างหลายเลยนะครับที่หม่องนี้เพิ่นก็ซื้อออกใหม่เบิดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับมามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องของเฮามา เยี่ยมชมอีกเทื่อนึงครับ พี่น้องมาถึงแล้วครับนี่ก็เวลากับประมาณ บ่ายสองครับเดินทางออกมาจากบ้านก็จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ งามครับพี่น้องครับรถบิวแล้วรถแต่งแล้วนะครับ จอดอยู่นี่ก็สามสี่คันเนาะรถแต่งแล้วนะครับ
จะเอาอะไรครับ
สวัสดีครับช่างครับ สร้างครับ พอดี
เก้ามันมีรถเก้า
อ่ามามารอบสองแล้วล่ะ
อ๋อ
อ่าอะไรมาตัวนี้เสร็จหรือยัง
ตัวนี้เป็นเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วใช่ไหม รถรถรถขายหรือรถเขามาซ่อมเนี่ย
อันนี้น่าจะรถ ขาย
รถอู่เราขายใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับเป็นรถบิว
พี่น้องแต่งแล้วงามแห้งครับพี่น้องครับ แต่งแล้วงามแห้ง อ่าเรียกเรียกเถ้าแก่ให้หน่อยนะครับเด้อคุยเถ้าแก่
เนี่ยเดี๋ยวให้ น้องไปเรียกให้ครับ
ครับ ไม่เป็นไรข้างหน้ารถรถอู่เราใช่ไหมขายขายใช่ไหมทำขายมาเออ
ใช่ครับ
นี่ครับพี่น้องครับมามาอีกครับพี่น้องมือนี้โอ้มามาแปลกหูแปลกตาของเกาหลายเนาะ ขยายหลายจุดเอาขอบคุณครับ
เจ๊ขายปีที่บาท
ช่าง เขาบอกว่า F เอฟ ซี กาฬสินธุ์บอกว่า เขามาบางบางคนไม่ได้มาจะซ่อมรถเด้เขาบอกเขาบอกช่างรอ
นี่ <laughs> จะได้มาเห็นนะ
<laughs> เออเขาบอกช่างรอดูใน YouTube พ่อนี่แหละช่องสมบัติชัดทุกเฟรมนะ
ครับ
อ่า วันที่เท่าไหร่แล้ววันที่ห้า ที่ห้าหรือที่หกนะ กุมภาพันธ์หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยครับพี่น้องหกสิบเก้าครับ นี่พี่น้องรถเกี่ยวที่รื้อออกแล้วนะครับทำโครงสีใหม่ ไม่ก็ไม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับกลับมาหอดอูเขาเดี๋ยวไม่ก็ไม่นะครับ สวยงามมากครับพี่น้องครับวันนี้เดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ครับผม มามามาไอ้นั่นพี่ว่ามาจะมาซ่อมละ นี่ช่างมาแล้วครับช่างมาขยาย เออ
รุ่นเก้าสาม
รถรถเก้าสามพี่ เก้าสามครับแต่ว่าคนทำไม่รู้จะทำอะไรมั่งเนาะผู้ใหญ่กล้วยมา ใช่ครับ
ขยายปากรุ่นไหนครับเก้าสาม โอ้สามขยายปากมันจะอยู่ที่
โอ้อันนี้
ครับ
อันอันนี้รถเก้าสามใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
อันนี้เสร็จแล้วติ ทำเสร็จแล้วติ
อันนี้ใกล้เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วรถอู่รถอู่ทำขายหรือรถมาซ่อม
อันนี้รถอู่ทำขาย
รถอู่ทำขายอ๋อ
เพราะเนี่ยครับปากมันจะเป็นสองเมตรหก
อันนี้เป็นปากของรุ่นไหนเนี่ย
ใช่ครับผม
เป็นปากของรุ่น
ตัวเนี้ยก็เก้าสามแต่ปากขยายเป็นสองหก
ขยายเป็นอะไรขยายเป็นร้อยห้าหรือขยายเป็น
มันจะเล็กกว่าร้อยห้านิดหนึ่ง
จะเล็กกว่าร้อยห้านี่นะ
อยู่ที่สองเมตรหกสิบเซนราคาจะอยู่ที่แปดหมื่นแปด ครับผมแต่ถ้าเราเอาเป็นโรคดาวหกแปดอย่างเงี้ยก็อยู่ที่สอง ส่วนทำก็จะมีตั้งแต่
งามครับพี่น้องเห็นแล้วงามงามครับ
ขยายปากปากเหล็กไล่ตัวด้าน เอาไปเหล็กมาคอเหล็กคอนกรีต ไล่ตู้เบาแดงซิ่งตัวไอ้สาธารณภาพตัว ตัวสูงคู่ ครับแล้วปรับวงเดือนไล่วงเดือน
มาแปลกหูแปลกตาเลยพี่น้องโรงงานนะครับใหญ่ขึ้นคักหลายครับร้านอูเพิ่นนะครับ
เราจะลงของใหม่
คักก็โรงงานผลิตนะพี่น้องนะ
มันต่างว่าอันเนี้ยอันเนี้ยจะเป็น
อันนี้เจ็ดสิบครับรถอยู่นี่มียังอยู่สี่คันนะพี่น้องนะนะครับ
แต่ถ้าลอง
เจ็ดสิบก็มีทั้งเบิดเลยครับทางด้านหน้าเนี่ยเจ็ดสิบ
อันนี้ราคาเริ่มต้น ไม่รวมพวกอะไร ครับบางทีเรารื้อมาพวกเครื่องเรือนเป็นเสียก็จะเป็นค่า อะไรครับค่าเปลี่ยนค่าแรงเปลี่ยนครับผม มันอยู่ที่อาจะทำอะไรบ้าง อืมครับ แต่ถ้าชุดทั้งชุดเลยก็คืออยู่ที่แปดหมื่น
ไล่ไล่เบาพร้อมเรียบร้อยใช่ไหม
ก็คือไล่หมดเลย
ไล่หมดเลย
คือเราทำตั้งแต่ปากคอตู้
อ่า
แล้วก็หลัง
ครับ
จะไม่ใช่ว่าทำเฉพาะปากเฉพาะคอไม่
อันนี้คือรถเก้าสามนะครับที่บอกกันอยู่นี่คือเก้าสาม
ถ้าของอูคือเราจะทำไล่ทั้งระบบครับครับเราจะไม่ได้ทำแค่จุดเดียวเพราะว่าทำจุดเดียวมันก็ไม่เต็ม ครับ แล้วก็เหมือนเนี่ยของอูถ้าเป็นตัวเนี้ย ก็ที่ทำแนะนำให้ทำตัวนี้ได้เลยลูก
อันนี้อันนี้ทำคอสปริงไหม
ทำครับผม
อ๋อของเราถ้าเราเอา
ก็คือจะมีอยู่ในชุดหมดเลย
เอามีอยู่ในชุดมาเลย
ใช่
แปดหมื่นแปดหมื่นเท่าไหร่นะ
แล้วก็จะเป็นเล็บเสือ แปดหมื่นแปด
แปดหมื่นแปด
ครับคือมันจะเต็มทั้งระบบ
อ๋อ
ครับผม
ไล่ระบบพร้อมพี่น้องครับเก้าสามขยายเป็นปากสองเมตรเท่าไหร่นะ
คือจากปากคอตู้คอซิก
สองเมตรหกสิบครับสองเมตรหกสิบแปดหมื่นแปดครับคือไล่เบาตามสูตรเลยครับตามสูตรอูเลย
ถ้าเป็นชุดขยายปากได้ตามที่ดี
ตัวนี้ก็สองเมตรหกสิบ
แม่นครับ
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวนี้เห็นเท่าไหร่
ตะเกาเข้าสองเมตรสิบ
เพิ่มมาอีกห้าสิบเซน
ครับผม
คันถ้าเพิ่มตัวนี้คือล้อว่าได้เหยียบเขา
บ่ได้เหยียบเลยครับ
เพราะว่าเพราะว่าตัวนี้มัน
บ่ได้เหยียบเลยเพราะมันกว้างออกทั้งสองทางครับแม่น
เดี๋ยวนี้มันจะมันจะเทียมตัวนี้มัน
แม่นครับ
ที่อยู่ซ้ำนี่เนาะ
แม่นมันเหยียบเขาฟังทางพุ่นละเหยียบส่วนมาก แต่ว่าฟังทางนี้มันบ่ค่อยเหยียบดอกมันโผล่อยู่แล้วแต่ว่าบัดนี้ขยายปากมันไปทั้งสองทาง
แม่น เวลาเขาเลี้ยวตีนซ้ายมันสิเข้าไป
มาจาก
ครับ
เหยียบหัวโค้งมันบ่
แม่นครับถูกต้อง รถรถเจ็ดสิบกับรถเก้าสามนี่เหยียบเข้า
อืม
ถ้าถ้าคนขับไม่เก่งนะ
อืม
อ๋อครับผม
ถ้าเรามาทำนี้ก็ต้อง ทาง
รถรถไปสไลด์เอาใช่ไหมรถไปรับเอา
ก็ได้รถที่อู่ไปรับก็ได้หรือว่าขี่ออกมาเองก็ได้ได้รถที่อู่ไปรับก็จะ
เออ
มีค่าขนส่ง ก็อยู่ตามระยะ
โอ้งามเลยพี่น้องเลยนะครับคันนี้ตู้แอร์ครับ
ดูตามระยะทาง
แต่ตามที่จริงแล้ว
สวยงามมากครับ
ครับ
เอาไปน้องครับมื้อนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อนะครับมื้อนี้ก็รู้จักราคากันแล้วว่าขยายปากเก้าสามราคาเท่าไหร่นะครับเนาะ
ครับแล้วจะไปถอด
นะครับ
หรือว่าให้ลองได้
งามครับพี่น้องครับเบิ่งแล้วครับนี่อันนี้ปากสองเมตรหกสิบครับ
ตัวนี้
เรา
ตัวนี้
เราได้สีแบบนี้ไหมช่างได้สีแบบนี้เลยใช่ไหม
ปากสอง ก็สีอย่างนี้ครับ
ได้สีอย่างนี้เลยแล้วก็เกลียวดันเกลียวอะไรได้หมดเลย
ใช่ครับแต่ถ้าปากคอทำสีเพิ่มทำสีทั้งปากทั้งคอมันก็จะมีค่าทำสีเพิ่ม ปากคอก็จะอยู่ที่หกพันบาท
อ๋อ
คือทำสีใหม่
ค่าทำสีแต่ว่าแต่ว่า
ใช่ แต่ถ้าเกิดส่วนมากถ้าขยายปากปากอะครับมันจะได้ทำสีใหม่หมดอยู่แล้วมันก็จะมีค่าใช้จ่ายเป็นค่าทำสีสามพันบาท
อ๋อ
ส่วนคอถ้าว่าคอมันสวยอาจจะเก็บเป็นจุดแต่ถ้าว่าเกิดคอดูไม่สวยก็
อ่า
ถ้าทำใหม่หมดเลยก็จะอยู่ที่หกพันบาทไป
มันรถใหม่อยู่สงสัยไม่ได้ทำสีหรอมั้ง
ครับ
เออเพราะรถเขาเพิ่งสองปี
เพราะว่าถ้าปากส่วนมากมันเพราะว่า ปากเวลาขยายปุ๊บแผ่นหลังมันเปลี่ยนใหม่หมด
ครับ
มันมันถ้าว่าทำเฉพาะตัวนั้นนะด้านข้างเนี้ย
โซ่ข้างในเราได้เปลี่ยนใหม่ไหม
โซ่ตัวไหนครับตัวนี้แหละครับถ้าว่ามันเสียถ้าถ้าเกิดมันใช้ไม่ได้เราเปลี่ยนก็จะเป็นค่าอะไรเพิ่มเติม
ตัวตัว เป็นค่าอะไรเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าถ้ามันใช้ได้ก็ไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ถ้าโซ่ยังใช้ได้ก็ไม่ต้องเปลี่ยน
ตัวตัวนี้โซ่ติดรถไหมนี่โซ่ขนาดขนาดติดรถใช่ไหมอ๋อสองศูนย์หกศูนย์
โซ่ติดรถครับสองศูนย์หกศูนย์ใช่
โอ้พี่น้องครับเบิ่งแล้วงามแห้งครับ
ของพ่อนี่เพิ่งเอามาทำงานอยู่สองปี
เออเพิ่งสองปี
ก็มันต้องดู
เราก็ไม่
ต้องเอามาดูครับ
ไม่ทำสีก็ได้เนาะ
ครับ
ก็เลยมาธุระก็เลยจะมาสอบถามกันแล้ว
ครับ ได้
เออ
อันนี้
เดี๋ยวผมลงประวัติไว้ให้ก่อนก็ได้ว่าอาจจะเอารถมาทำ
ครับ
ถ้าถ้าสมมติว่าทำเนี่ยเดือนไหนได้รับรถเนี่ย
ก็ถ้าว่าจังหวะที่ว่ารถสไลด์ว่างเราก็ไปรับมาทำอย่างเงี้ยครับถ้าตกลงทำอย่างเงี้ยครับครับผม
อ๋อเหรอ อ๋อ
อืม
เพราะว่าจังหวะที่ว่ารถสไลด์ว่างเราไปรับมาครับผมแล้วก็มาทำถ้าเป็นรถใหม่ๆมาทำอย่างเงี้ย
ครับ โอ้งามแห้งเลยพี่น้องเลย หลังจากเฮ็ดขยายมาแล้วงามแห้งครับพี่น้องเขาครับ สวยงามมากครับ คันนี้ ทำขายครับร้านเฮ็ดขายเฮ็ดออกเบิดเลยครับเรือออกเบิดเลยครับประกอบใหม่เบิดเลย DC เก้าสาม ตู้แอร์ครับ
ยังเลยยังมีแต่ หกร้อย เปิ้ลเหมือนกัน ครับรถมันไม่
นี่ลุงเอียดมาดู
ทำอะไรหรอก
มันจะออกจาก
มันก็เลยบอกว่า
อ่าออกจากล้อเยอะเลยนะ ล้อล้อข้างขวาก็จะออกมาเยอะเลยนะเฮียเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ วันนี้วันนี้โชคดีเลยเฮียมาอยู่ต้อนรับด้วยนี่เฮียมาอยู่ออกออกวิดีโอหน่อยนะเฮียนะ
อยู่ ส่วนมากจะไปไปมามา ครับ
วันนี้วันนี้อยู่บ้านพอดีมาเที่ยวก่อนเฮียแล้วไม่ได้อยู่นะ
ครับ
พอดีช่างเขาก็ต้อนรับดีดีนะครับ วันนี้ก็เลยได้มาถามจริงๆอันนี้รถอู่ใช่ไหมเฮีย
คันนี้เขาจองแล้ว
เขาจองแล้ว
เอ่อหนองบัวลำพูจองเมื่อวานนี่เอง
โอ้
เขาเอาร้อยแปดมาขยายปาก
ครับ
แล้วเขาเห็นคันนี้เขาเลย
โอ้เลยเอาเลยนะครับวันนี้ก็โอ้พี่น้องครับมาหอดเราขยายใหญ่มากกว่าเดิมที่ตรงนั้นถมใหม่อีกเหรอ
เอาเลย ตัวนี้ซื้อใหม่ครับ
โอ้ซื้อใหม่
ซื้อยาวไปนู่นเลย
ครับ
ครับจะทำโกดังใหม่
พี่น้องเพิ่งอ๋อวันนี้ พี่น้องเอารถมาบ่ต้องห่วงหมองจอดวันนี้หลายคันก็หมองจอดกว้างไปเลยครับ <laughs> ข้างหน้ายังเหลือใช่ไหมเจ็ดสิบสี่ตัวนี่เหลือไหม
หัวแอร์เชียงใหม่จองแล้ว
โอ้
เขาโอนจองมาแล้วไม่ได้ไม่ได้มาดูรถเลยเขารอดูที่บ้านอย่างเดียวเลย
ครับ ดูในคลิปแล้วก็เอาเลยอ๋อครับ
ส่วนถ้าไม่ถ้าไม่มีแอร์ยังว่างอยู่สามคันหนึ่งสอง
ครับ ครับอ๋อ
ที่รีวิวได้เลย
ครับ
ครับอันนี้แต่งเช็คใหม่หมดทั้งคันเลยครับ
โอ้ยสวย ทำไมทำไมทำไมทำได้สวยกว่า
มันมันลงทุนเยอะ
อู่เฮียเนาะโอ้
<laughs> มันลงทุนเยอะ
แต่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องตัดเครื่องเลสอะไรเนี่ยดีสุดยอดเลยครับครบเป็นของเจ้าของหมดเลย
มีหมดเลยครับ ครบวงจรเลยครับที่นี่ อยากทำอะไรเกี่ยวกับคูโบต้ามาได้เลย
ครับรู้ทุกจุดเลยนะเฮียเฮียคันนั้นคันนั้น
ช่างเก่งมากที่นี่
คันนั้นเป็นไงขายยังที่เอามาจากกาฬสินธุ์นะ
คันไหน คัน
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ที่ที่ไปเอามาจากคนที่เป็นเขาแต่งตัวเป็นอันนั้นอ่ะช่องช่องเป็นปูนกินอ่ะตอนนั้นผมเห็นเฮียไปรับมา
อ๋อของท่านเปาเหรอ
อ่าใช่
ท่านเปาจอดอยู่
นะแต่งแต่งหรือยัง
รอคิวอยู่ ครับ ยังครับรอคิวรอคิว
ยัง ครับอ่ะ
รถของท่านเปา
อันท่านเปาเนี่ยมันจะแต่งแต่งไปเองหรือว่าจะเอามาขายให้เฮียเลย
ผมซื้อของท่านเปามา
ซื้อของท่านเปามาผมก็ดูช่องเขาอยู่วันนั้นผมโทรไปถามเขาอยู่ <laughs> ก็ก็ออกพร้อมกันกับผมคันนั้นนะผมผมก็เพิ่งหมดงวดเมื่อวาน
อืม ครับแกก็ปิดงวดเมื่อเมื่อกี้นี่เอง
ไปส่งงวดเรียบร้อยครับ ครับ
ตอนก่อนปีใหม่
ครับ
อยู่อยู่ใกล้กันเหรอครับ
ไม่อยู่ใกล้กันแต่ว่าเป็นเป็นเอฟ
เอฟ ซี ใช่ไหมดูคลิปท่านเปาตลอด
ซี กัน ครับก็เป็นเอฟซีท่านเหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่ดู พอดีพ่อเลยติดตามคลิปหนูนี่แหละ
ครับ
ครับ
จำมอนเจริญยนต์แล้วก็เลย
เอาพี่น้องครับอ่อนซ่อนครับพี่น้องครับมาฮอดแล้วก็
ก็เลยดู เพราะตอนนั้นก็โทรมาหาอยู่ในราคานี้นี้นี้
อันนี้คือคือตั้งใจมาถามตา ตาระบบของ
ดี พอดีเด็ก
DC เก้าสาม เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า
บอกว่ามันอยากจะได้ฝาก
เอ่อคันอื่นๆกับคันเจ็ดสิบก็ถือลงกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะราคา
ติด
มันก็บอกว่าเก้าสามมันมัน
ขยายปากไล่ตู้ไล่ข้อ
อยู่เครื่องใหญ่
ต่างๆนะครับ
เออ นั่นแหละ
ปากเล็ก
มื้อนี้ก็
เออ
พาพ่อแม่พี่น้องมานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับกดติดตามครับ
บ่ายสองบ่ายสามติดละ เติมแต่เช้าเต็มถังโอ้โห
ช่องสมบัติชัดทุกเฟรมขอขอบคุณขอสวัสดีครับพี่น้องครับ
เกี่ยวยังไม่เท่าไหร่ดูเอาตัวบอก